สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ VickyM Channel นะคะ วันนี้นะคะวิกกี้ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะคะ หลังจากที่เรากลับมาจากเอ่อ เที่ยวใช่ไหมหน้าหนาวก็เข้ามาทุกคนแล้วก็วันนี้เอ่อวิกกี้ต้องกวาดหิมะนะคะ แล้วก็หิมะตกเมื่อคืนนี้ ทั้งตั้งแต่เอ่อเย็นจนทั้งกลางคืนทั้งคืนเลยนะคะ จริงๆวันนี้จะต้องตกด้วยแต่ว่ามันเปลี่ยนไม่ตกแล้วนะคะ แล้วก็ วิกกี้เองนะคะก็ ไม่ได้ทำอะไร จริง ๆ วันนี้จะต้องไปขายของทุกคนเดี๋ยวมาเล่าเรื่องขายของให้ฟังนะคะ ก็คือว่าไปขายของเริ่มตั้งแต่เมื่อวันที่ สี่ เดือนนี้นะคะ แล้วก็ขายอาทิตย์ละวัน สอง วันไม่ได้ขายเยอะเพราะว่าช่วงหน้าหนาวเราเป็นช่วงที่ slow ของที่นี่ก็คือเออคนจะน้อย คนจะไม่ค่อยออกมาทานอาหาร food truck ข้างนอก ส่วนใหญ่ถ้าจะไปทานเขาก็จะไปทานร้านอาหารนะคะ เพราะว่าจะมี heat มีความอุ่นอยู่ในร้านอาหารนะคะ แต่ถ้าเกิดมาใน food truck ต้องมาต่อแถวรออากาศมันก็เย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยค่อนข้างที่จะเอ่อขายไม่ค่อยได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ ขายได้ เฉพาะช่วงอะ summer จะขายได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ ถือว่าเราฝึกฝีมือไปเรื่อยๆนะคะ การผัดการ ทำของกินเล่นอะไรเงี้ยก็ทำให้เราเคยชินนะคะ พอเวลา summer เนี่ยเราจะได้ขายได้เต็มที่เพราะ summer แน่นอนว่ายุ่งแน่นอนนะคะ เพราะว่าคนจะออกมาทานอาหารข้างนอกเยอะขึ้นนะคะ ซึ่ง วิกกี้ไปจอดขายตามร้านขายเบียร์ที่นี่นะคะ เพราะว่าที่เนี่ยร้านขายเบียร์ส่วนใหญ่เขาจะไม่มี ขายอาหารในร้านในร้านเบียร์นะคะมันเป็นกฎหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ย ร้านเบียร์เนี่ยเวลาคนไปดื่มเบียร์นะเขาดื่มแก้วสองแก้วเขาก็หิวข้าวนะคะเขาก็ไปหาร้านอาหารนั่งทานกัน แต่ถ้าเกิดว่าเขาเอ่อมีร้าน food truck อย่างวิกกี้ไปจอดที่ร้านเบียร์ก็ทำให้คนนั่งดื่มเบียร์ได้นานขึ้น เพราะว่ามีอาหารไว้ให้กินด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย ร้านเบียร์เนี่ยจะชอบที่จะให้ food truck ไปจอดนะคะ ซึ่งเราก็ก่อนที่จะไปจอดไปจอดได้ไง เราก็คือติดต่อเขาไปนะคะ หรือไม่เราโพสต์ลงใน เพจอาหารของเราเขาชอบเขาบอกเขาอยากได้เราไปขายที่ร้านเขาจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ วิกกี้ก็ทำแบบนี้ ซึ่งก็มีคนติดต่อมาเยอะเหมือนกันทุกคน แต่บางที่เราไปไม่ได้ เพราะว่าเรามี license license ขายของใบอนุญาตขายของเฉพาะในเดนเวอร์ ตอนนี้ก็คือจริงๆเราสามารถขอได้หลายที่เลย แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะขอ เพราะว่าเรายังไม่อยากไปไกล แล้วก็ เดี๋ยวรอขอ summer หน้านะคะ ก่อน summer เราจะเตรียมพร้อมกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามไปขายเฉพาะใกล้ๆในเดนเวอร์ที่มันยังไม่ไกลมากนะคะ จากบ้านเรานะคะ ทุกคน แล้วก็วันนี้จริงๆจะต้องไปขายเย็นนี้นะคะ ที่ร้านเบียร์แต่ปรากฏว่าหิมะมันตกหนักอย่างนี้ แล้วก็มันพอหิมะตกหนักเนี่ยมันทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ๋อมันมันแข็ง ที่เก็บน้ำในรถอ่ะมันแข็ง เพราะฉะนั้นก็ขายของไม่ได้แล้วอากาศมันเย็นมากๆ คนก็ไม่มานะคะ เพราะฉะนั้นวิกกี้อยู่บ้านเฉยๆทุกคน ก็ทำหน้าที่ เอ่อกวาด หิมะไปนะ ไปรับไปส่งลูกนะคะ แล้วก็นั่นแหละทุกคนนะ ไปดูกัน ทุกคนนี่หลังบ้านนะจ๊ะ หลังบ้านวิกกี้จะมากวาด เพราะว่า ไม่งั้นเวลาลงมาแช่อ่างนะคะ มันจะลื่นเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวมีคนลื่นล้ม หลังบ้านวิกกี้ เยอะพอตัว เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามากวาดหลังบ้านกัน ทุกคน อากาศหนาวมาก มือวิกกี้แข็งแรงขนาดใส่ถุงมือนะเนี่ย น้ำมูกน้ำตาไหลนะคะ เพราะว่า เวลาอากาศมันติดลบมากๆเนี่ยมันเย็นเย็นแบบมือแข็งเลยตอนนี้ อู้ กวาดหน้าบ้านหลังบ้านนะคะ เสร็จแล้ว ตอนนี้มานั่งพัก นี่แหละค่ะ ใครอยากรู้ชีวิตคนเมืองนอกในหน้าหนาวนะ ที่โคโลราโดก็จะแบบนี้วิกกี้ขอ อุ่นนิดนึงนะคะ ไม่ไหว หนาวมาก มือแข็งเลย หิมะหลังบ้านเยอะกว่าหน้าบ้านเองนะคะ เพราะว่า หลังบ้านนะมันไม่ค่อยมีแดดนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้มันละลายช้า แต่หน้าบ้านเนี่ยมันเริ่มละลายแล้วค่ะทุกคนนะคะ มันฝั่งโดนแดดก็ละลายก่อน หลังบ้านเนี่ยถ้าเกิดเราไม่กวาดเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่เป็นอาทิตย์เลยนะ เมื่อกี้ต้องกวาดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเอ่อแช่น้ำกันนะคะ บ้านนี้แช่น้ำบ่อยเพราะฉะนั้นกลัวลื่นเดี๋ยวสามีลื่นล้มมันไม่คุ้มนะ <laughs> ตอนนี้ก็ อุ่นสมใจทุกคน โอ้ my god เย็นมากเลย เย็นจนชาน่ะทุกคน เดี๋ยวหลังจากนี้พี่จะไปทำกับข้าวให้คุณสามีข้าวเที่ยงนะคะ เพราะว่า ถึงเวลาจะได้ข้าวเที่ยงแล้วหลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จพี่ก็จะไปออกกำลังกายนะคะ พิลาทิสคลาส นั่นแหละค่ะ ก็นั่นแหละ อะไรที่เราทำได้เราก็ช่วยทำ ช่วงนี้วิกกี้ก็จะ ว่างมากนะ <laughs> จะไปทำงาน จะไปทำงานพาร์ทไทม์ร้านเล็บก็ช่วงนี้ก็ร้านเล็บก็เงียบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวอย่างที่บอก หน้าหนาวทุกอย่างเงียบหมด slow ช้ากว่าปกตินะคะ เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังเรื่องขายของวันแรกเลยนะจริงวันแรกเรา plan ขายของวันที่สี่นะคะ ก็คือว่า เราผ่าน inspection นะคะ health inspection ตั้งแต่ก่อนที่เราจะไปเที่ยวอีกค่ะทุกคน แต่ว่าเราก็พอเรารู้ว่าผ่านเราก็ยังขายไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่พร้อมนะคะ ก็เลยคิดว่ากลับมาจากเที่ยวเราถึงจะขายของ แล้วเราก็เพาะวางแผนกันนะคะว่าพอดีว่าทุก ทุกวันศุกร์แรกของเดือนที่ถนน ที่ทำงานของเพื่อนนะคะ เขาจะมีเทศกาลการ เทศกาลงานอาร์ตนะคะ ก็คือว่าจะมี art นะคะมาวางไว้หน้าร้าน แล้วคนก็จะไปเดินเที่ยว แล้วก็จะมีไวน์ให้คนที่ไปเดินดู art แล้วเขาก็พูดคุยกันเรื่อง art เรื่องศิลปะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มันจะมีทุกเดือนเลยนะ แล้วคนจะเยอะถ้าอากาศไม่หนาว แล้ววันนั้นอ่ะเรา plan ว่าจะไป เพราะว่าเพื่อนอ่ะ เขามีร้านซ่อมคอมพิวเตอร์อยู่ตรงนั้น แล้วเขาเช่าร้านนั้นทั้งตึกเลย แล้วเขาบอกว่าเราไปจอดได้นะคะ เขาอนุญาต เราก็เลยโอเค เราจะไปจอด แล้วทีนี้ตอนแรกเราก็ plan กันว่าเราจะไป ไปไป survey ก่อน แต่ว่าคุณสามีทำงานยุ่งไม่ได้เลยไม่ได้ไป survey พอทีเนี้ยพอวันที่เราไปจอดวันนั้นวันที่สี่เราไปประมาณหกโมงนะคะ ไปปรากฏว่าพอเราไปเห็นตึกนะคะ ก็คือมันจะมีเอ่อเขาเรียกว่า ทางฟุตบาทข้างตึก แล้วเขาบอกว่าให้ไปจอดตรงนั้นได้ เราก็พยายามเข้าไปจอดสรุปว่าฟุตบาทมันเล็กกว่ารถของเรา เพราะฉะนั้นทุกคนวันนั้นนะวิกกี้เตรียมของไว้เยอะมากกะว่าจะไปขายให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะมันเป็นคนวันนั้นคนเดินเยอะมาก แต่ปรากฏว่าเราจอดรถไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนั้นวันแรกที่เปิดขาย ไม่จอดรถไม่ได้ เตรียมของไว้เยอะ ทุกอย่างคือแบบ พังหมดเลยทุกคนวิกกี้ช็อก ช็อกแล้วแบบว่า คือสามีถามว่าตอนขับรถกลับสามีถามว่า you โอเคหรือเปล่า เราบอกเราไม่โอเค เราไม่รู้ เราไม่รู้ว่าเราเป็นยังไง ก็คือช็อกทุกคนคิดอะไรไม่ออก พอมาถึงบ้านแค่นั้นแหละ คืนวันนั้นอะร้องไห้ทั้งคืนเลย แล้วเช้ามาก็ร้องไห้สรุปคุณผู้ชม คุณสามีบอกว่า มันเขาพยายามเข้าไปจอดแล้วมันจอดไม่ได้ เขาก็เลยขับรถวนอยู่แถวนั้นเพื่อที่จะ ไปจอดตรงไหนก็ได้นะคะ ไปขอคนแถวนั้นว่าขอจอดตรงนี้ได้ไหม แล้วทีนี้เขาอนุญาตให้จอด พอเราไปจอดปุ๊บ เราก็ตั้ง เครื่องตั้งไฟนะคะ ทีเนี้ย แล้วไฟมันติดติดดับดับไฟมันติดติดดับดับแล้วน้ำร้อนก็ไม่ร้อน สรุปก็คือเครื่องทำน้ำร้อนพังนะคะ แล้วก็เครื่องทำไฟเขาเรียก generator มัน เรา นึกว่า เครื่องทำไฟมันพัง แต่จริงๆไม่ใช่เครื่อง ตั้งไฟเราซื้อมาใหม่อันใหญ่มาก แล้วก็สามารถจุไฟได้ บ้านวิกกี้ทั้งหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สรุปก็คือว่าเราเอาไปให้เช้าวันต่อมานะคะ เราก็เอาไปให้ บริษัทที่เราซื้อ รถขายอาหารนั่นแหละค่ะ ปรากฏว่าเขาบอกว่า generator เราอ่ะไม่ ไม่มีค่าของไฟพอที่จะที่จะติดตั้งไฟในรถได้ทั้งคัน เขาว่าอย่างนี้เราต้องไปซื้อเครื่องใหม่ ซึ่งสามีว่าไม่ใช่ไม่จริง เพราะว่าเราซื้อมาเราเอ่อเราเทียบ ไฟกับอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว สรุปก็คือว่า เราผิดตรงที่ generator เนี่ย คือมันมีช่องให้เราเลือกว่าไฟกี่กำลังวัตต์นะคะ ให้เราเลือก แล้วมันก็มี สองร้อยสี่สิบ ที่เราต้องการ แต่เราไปไม่ไม่ไปกดปุ่มเลือก สองร้อยสี่สิบ คือเราพลาดตรงนี้นะคะ จุดหนึ่งก็คือว่าน้ำไม่ร้อนใช่ไหมคะ สรุปก็คือว่าเครื่องทำความร้อนของฝของในรถอ่ะมันเสียจริงๆนะคะ เขาก็เลยซ่อมให้เรา ก็คือเราอะไปจอดตรงที่ว่าไม่ใช่ที่เราตั้งใจจะไปจอด แต่ว่ามันก็ไฟเลยติดดับๆของก็เลยขายไม่ได้ทุกคนนะคะ ก็เลยนั่นแหละ เพราะว่าถ้าน้ำร้อนมันไม่ร้อนเอาไว้ล้างมืออะไรเงี้ยเขาไม่ให้เราขายของนะมาเราก็เอารถไปซ่อมไปซ่อม ทีนี้มันก็ดีขึ้นนะคะ แล้ววันต่อมาวันอาทิตย์เราถึงได้ไปขายวันที่สอง วันที่สองทุกคนไปขายร้านเบียร์ปรากฏว่าเป็นร้านที่เงียบ คือเราตั้งใจจะไปขายร้านที่เงียบ เพราะเราต้องการที่จะไปเซตร้านอะไรร้านให้มันดีขึ้น ไปลองผัดลองทำอะไร ปรากฏว่าวันนั้นอะมันก็ดีขึ้น ขายได้ไม่เยอะเงียบนะคะ แต่ว่ามันคือมันประสบความสำเร็จตรงที่ว่า เรารู้ละจะต้องวางแผนจัดของยังไงรับลูกค้ายังไง ผัดยังไง ผัดยังไงให้เส้นสวย ผัดยังไงให้เป็นข้าวผัดที่ไม่แตก ผัดยังไงให้ไข่ไม่แตกนี่แหละค่ะคุณผู้ชม ก็ขายมา สองครั้งแล้วก็อาทิตย์ที่แล้ววันที่สามอาทิตย์ที่แล้ววันเสาร์ก็ขายดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ การจัดร้านอะไรมันก็ดีขึ้นก็คือเป็นการพัฒนาตัวเองมากขึ้น หมายถึงว่าครั้งแรกเราก็คือเราเราไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ เราผิดหวังในสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นประสบการณ์เราเอามาเป็นบทเรียนนะคะ ซึ่งวัน ที่สามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยดีมาก แต่วิกกี้ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ทุกคนต้องเข้าใจว่าคือเรายังไม่พร้อม เพราะว่า เราขายแล้วเราก็เครียดด้วยกดดันอะไรเยอะ แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วมีคนมาช่วยสองคน แล้วเขาเป็นคนเม็กซิกันไง เขาทำอาหารไทยไม่เป็น เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่เขาเคยทำงานร้านอาหาร เม็กซิกันมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้น มันก็จะต่างกัน เวลาผัด ผัดยังไงไม่ให้เส้นแตก ผัดยังไงไม่ให้ไข่มันแตก ผัดข้าวผัดยังไงไม่ให้ข้าวมันเละนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือเรายังต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องพัฒนาไปเรื่อย วิกกี้ก็ต้องสอนเขานะคะ ส่วนตัววิกกี้วิกกี้ผัดไทยได้เก่งขึ้นนะคะ แล้วก็ข้าวผัดวิกกี้ก็รู้ว่าทำยังไงนะคะ ไม่เอาข้าวร้อนมาผัด เพราะว่ามันจะเละ ต้องเอาข้าวที่เย็นแล้วนะคะ มาผัดอะไรเงี้ย ก็คือประสบการณ์ที่มันผ่านมา มันเป็นบทเรียนทำให้เราเอ่อรู้มากขึ้นนะคะ ซึ่งในอนาคตเนี่ย จริงๆวันนี้จะต้องไปขาย ร้านเบียร์ร้านหนึ่งนะคะ แต่ปรากฏว่ามันหนาวมากนะคะ ไม่น่าจะไปขาย ไม่น่าจะมีคนนะ เราก็เลยยกเลิกนะคะ ไม่ไป เราก็รออีกอาทิตย์หน้านะคะ วันเสาร์ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ยังไงนะคะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงใหม่หมดทุกอย่างเลย ทำไมวิกกี้ไม่ทำคลิปให้ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วย แต่ว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเออเนี่ยมันยากมันไม่ง่ายเลยนะคะ การเปิดบริษัทตัวเองใหม่ แล้วก็ทุกอย่างใหม่หมด เพราะอย่างนั้นนะ ใครที่ติดตามชมก็ขอบคุณมากๆ ตอนนี้วิกกี้ก็ให้กำลังใจตัวเองทุกวันทุกคนนะคะ ว่าเออเราต้องเราต้องใจเย็นแล้วก็ต้องอดทนนะ เดี๋ยวถ้าผ่านหน้าหนาวไปรับรองว่าบูมแน่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องให้กำลังใจตัวเองทุกวัน แล้วก็ฝึกฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆ สามีก็ให้กำลังใจดีมากนะคะ เพราะว่า ถ้าเราไม่ให้กำลังใจตัวเองเนี่ยก็นะคะไม่มีใครสามารถจะช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองนะคะ เอาละค่ะมาเป็นร่วมเป็นกำลังใจให้วิกกี้นะคะ วันนี้วิกกี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ได้มาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ วันนี้วิกกี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe จะพยายามทำคลิป ให้ได้มากที่สุดนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย